สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มก็พามาเลาะป่าเด้อจ้ะ มาส่องเบิ่งเพิ่นว่าเห็ดออกจ้ะ บ่รู้ว่าสิออกหลายบ่ บ่รู้ว่าสิได้นำเพิ่นบ่ ลองมาเบิ่งจ้ะ บรรยากาศการหาเห็ดเผาะเด้อจ้ะ อุ้ย พ้ออีกแล้ว อุ้ย ดอกใหม่ๆ ดอกอ่อนๆ เลยจ้ะ ออกใหม่จ้ะ เห็ดออกใหม่
นี่ ปาด ดู อุ้ม
ปาด ดอกใหญ่ดีแท้
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ ปาด หัวแต่เคยเห็น
พ้ออีกแล้ว ดอกบักใหญ่พี่น้อง มีจักดอก ดอกเดียวโคโล เอ้า หมู่ไปไสหมด คือบ่เห็นหมู่มันล่ะ พ้ออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง มีหมู่บ่น้อนี่ ต้องหาเบิ่งเด้อจ้า เอา นี่เด้ โอ้ มีอีกอยู่จ้า
สิถ่ายบ่อุ้มน้องเฮานี่
ได้สองดอก
ฮะ สิถ่ายน้องเฮาบ่นี่ เห็นดอก
มันง่ายสิเห็นขึ้นนะ บาด พ้ออีกแล้ว สองดอกบัก
เหี้ย สามดอก บักไง โอ้ น่ะ สาม บ่แม่นสอง นี่วะ เอานิ้วแล้วขวดเอา เอา
แม่น อุ้ย พ้อแล้ว สามดอกจ้า ดอกบักใหญ่ อ่อนๆ จ้า
เลิกๆ เลิกๆ โอ้ย ขวดบ่ได้กะ ขวดบ่ได้กะ อันแจกขาดครึ่ง มันน้อยๆ นะ
แค่ขี้เก่าเขาเจ้าซื่อเลย ให้เพิ่นเหยียบไปจ้ะ โอ้ ดอกหนึ่งจ้ะ
มองอีก ไม่เฮ็ดดีกับมิตรธรรมาด้วยกัน ไปทางไหนเลยนะ
ฮ้อนแล้วล่ะ เห็ดเพิ่นขวดเดียว ขวดหมอง ขวดเพิ่นพอถือว่าไหนเนาะ เนี่ย อุ้ย นั่นเด้ กินพะเยาะออกมา
โอ้ย เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว อุ้ย ออกใหม่เด้อจ้ะ อุ้ย สอง สองดอก สามดอก พ้ออยู่แม่ ได้สามดอกอยู่หม่องนี่ พ้ออีกแล้วจ้า สองดอก สามดอก หวานตุ่มหมกจ้ะ เห็นอีกแล้ว มาจักดอก สองดอก สามดอก
สั่นเนี่ย ค่อยหาดอก ดอกน้อยเลย อันซ้ำให้บักนิ้วบักฝ่ายนี่นะอุ้ม
ดอกหนึ่งกำลังแตก แม่นบ่น้อนี่ อู้ แม่นอีหลี
เย้ อ๋อ
ดอกบักใหญ่ มีดอกเดียว ห้อยเคลียร์ขึ้นไว้เด้อจ้ะ ดอกหนึ่ง สองดอก อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง หมานแล้ว หมานแล้วที่นี่ อุ้ย กินข้าวแล้ว หมานแล้วที่นี่ สามดอกจ้ะ
เขาก็ลงไปหาพุ่น
สี่ดอก
นี่พุ่นจิล่ะ
จ้า
ก็ปานนั้นกูก็หลงรถนะ หาอยู่เลย
<laughs> ขนาดหาเลาะรถก็หลงรถเด้ ได้สี่ดอก
โอ้
โอ้ย ก็คุกเข่าเคลียร์เหรียญนี่คือแล้วมันหักคอ
ย่างสิย่างหาสักคนเย็นก็ได้ เพิ่นย่างมาหาหมู่รถก็อยู่หม่องเก่าอยู่ โอ้
ไปเคลียร์ขี้เก่าแบบหลายมื้อแล้วนะ
เออ นั่นล่ะมันดี นั่นล่ะมันได้
แต่ว่าเขาได้เฮ็ดนะ
โอ้ สิเมือบ้านแล้วก็พ้ออีกสองดอกแล้วจ้ะ สรุปผลงานมื้อนี้เด้อจ้ะ ได้แกงสู่คนเด้อจ้ะ